สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วครับผม นี้ เราจะนำรถเข้ามาซ่อมให้เพื่อนซ่อมให้ครับผม มันเป็นที่แหลกครับไม้ตีกลองมัน รู้สึกว่ามันจะหลวมครับผม ถ้าไปที่ร้านมันก็ให้เปลี่ยนแหลกไม้ตีกลองสองฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่เสียครับผม แต่เราก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับทั้งสองฝั่ง เพราะว่าให้มัน balance กันครับผม ก็ดูกันว่า มันตัวไหนนะครับผมเผื่อจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆ เวลาจะไปซ่อมรถไปอะไรนี่จะได้มีแนวทางนะครับผม ว่ามันเป็นตัวไหนกันแน่เหมือนกับแหลกนะครับผม มันเหมือนกับว่ามัน เวลาเจอหินเจออะไรมันก็กึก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 นะครับผมนั่นแหละครับมันไม่ใช่แหลกครับ แหลกนี่ถ้าจริงๆแล้วก็น่าจะหลายปีอยู่ครับผม อันนี้มันใช้ได้ประมาณสักปีกว่าเกือบ2 ปีจริงๆแหลกมันก็ใช้ได้นานนะครับผม ส่วนมากไม้ตีกลองตัวในที่ต่อกับแหลกออกมานะ ตัวนั้นมันจะเสียบ่อยมากครับแล้วเวลาไปที่ร้านมันก็บอกให้ยกเปลี่ยนแหลกมาเลย เพราะว่ามันรื้ออะไรง่ายแล้วครับเปลี่ยนหมดเลยครับมันง่ายดี มันไม่มาเปลี่ยนให้เราอย่างนี้ครับผม แล้วดูกันครับว่ามันเป็นตัวไหนดูนะครับผมครับผมนี่เราก็ถอดล้อออกมาแล้วครับ นี่มันจะเป็นตัวนี้นะครับต่อจากพวงมาลัยครับผม ออกจากพวงมาลัยนี่นะครับผมเนี่ยไอตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าไม้ตีกลองต่อจากแหลก มันเป็นตัวในครับส่วนตัวนอกไม่เป็นไรตัวนี้ไม่เป็นไร แต่ตัวในที่มันติดตรงนั้นนะครับ มันจะสึกมันจะหลวมครับ เนี่ยเปลี่ยนแค่นี้ครับไม่ต้องเปลี่ยนแหลกครับ เพราะมันไม่ได้เป็นเพราะแหลกแต่ไปที่ร้านมันให้เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ มันจะถอดน็อต4 ตัวแล้วก็ยกแหลกออกไปเลย แล้วมันก็เอา แหลกเราไปใช้เหมือนเดิมไปขายเป็นมือสอง ราคาก็มือสองก็1,000 กว่าบาทนะครับผม ถ้าราคา ซื้อใหม่เลยก็ น่าจะอยู่ประมาณสักของแท้ ก็น่าจะประมาณ 9,000 นะครับเป็น 9,000 แล้วแต่ร้านครับ แต่ถ้าของไม่แท้ก็ ประมาณ 4,000 5,000 นะครับผม นี่ครับตัวนี้ครับ วันนี้ผมเปลี่ยนสองฝั่งเลยดูฝั่งนู้นครับผม นี่ฮะฝั่งนี้ก็นี่ครับนี่เขาเรียกไม้ตีกลองตัวนี้นะครับผมจะต้องเอาตัวหุ้มนี่ออก นะ เอาตัวหุ้มนี่ออกแล้วก็เอาไปออกเนี่ยตัวนี้ตัวนอกครับ ถอดออกมาแล้ว โชว์ครับ เปลี่ยนง่ายๆเลยครับเพราะมีเครื่องมือครับเนี่ย นี่เห็นไหม เครื่องมือทำมาแล้วเนี่ย เราก็เอาเครื่องมือนี่เข้าไปอย่างเงี้ยฮะ นี่ทำเองครับเครื่องมือ นะฮะ เครื่องมือ ถอดแร็คออกครับถอดไม้ตีกลองที่ต่อจากแร็ควันนี้รู้สึกว่าบูชปีกนกก็ไปครับแต่มันจะมืดๆนะเพื่อนๆนะ บูชปีกนกก็ต้องถอดปีกนกตัวนี้ออกมาด้วย เนี่ย แม่แรงตัวนี้ครับที่จะอัดปีกนกออกวันนี้นี่ฮะ หมุนขึ้นนี่ฮะ นี่เครื่องมือช่างครับ นี่เราก็ต้องลองอย่างนี้ครับลองดีๆนะครับเพื่อนๆนี่ นี่ เอาล้อไปขวางไว้ด้วยครับ กำลังจะเอาออกมาเปลี่ยนบูชปีกนกครับ แน่นนะครับผม แน่นมากเลย เนี่ยถอดออกแล้วน็อตปีกนกครับ ออกแล้วครับผม ปีกนก นี่ครับผมบูทแตกมาเลยครับเห็นไหม นี่ครับจริงๆมันจะติดกันหมดครับเนี่ย นี่แตกหมดเลยครับเห็นไหม เนี่ยปีกนกครับ บูทปีกนกตัวใหญ่ข้างในไม่ใช่บูทเล็กครับตัวนี้บูทเล็ก นี่บูทใหญ่ แตกหมดเลยครับ เนี่ย เรียบร้อยเลยครับ ไม้ตีกลองต่อจากแร็คครับ เอาละ
จับตัวนี้ไป
โอเคนะ อ่ะ นี่ครับ อ่ะ ได้ไหมพี่
แล้วก็
เอาหัวออกใช่ไหม หนึ่งเอาละครับเอ้ยจะเหลือเลยครับ นี่ ไม้ตีกลอง อันนี้เขาเรียกไม้ตีกลองในเหรอพี่ นี่ครับออกแล้วครับ นี่ออกแล้ว จะต่อกันอย่างนี้นะครับผม โหแน่นเนาะ แน่นขนาดเลยวะ เอา โอ้บ่แน่นไปได้มันหลอก ออกแล้ว ตัวนี้ยังใช้ได้อยู่เนาะพี่เนาะใช้ได้บ่ บ่เป็นหยังเนาะไอ้ตัวนี้เนาะ เบิ่ง บ่คันบ่ได้ก็เปลี่ยนตัวใหม่ไปเลยแต่ว่ามันอยู่ข้างไหนตัวน่ะเด้อ แต่ว่ามันเด้งกับมันบ่แห้งนี่ แต่ว่าข้องเก่ามันใครอยู่มันเห็นชัดอยู่ดอกเวลาเฮาเอาไปตั้ง นี่ เปลี่ยนทิมไปเลยครับนี่ครับตัวนี้เสียแล้วครับผม ทิ้งเลยครับเอาตัวใหม่มาตัวใหม่2ตัวนี่ครับตัวนี้เสียครับ นี่ฮะ นี่ที่เสียตัวนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหม นี่เห็นไหมครับ นี่มันจะลื่นครับนี่มันเนี่ยหัวมันจะหลุดออกมาแล้วครับนี่ เห็นไหมครับ หัวมันจะหลุดแต่ตัวนี้มันจะหมุนไม่ได้เลยแน่นมากครับนี่มันจะไม่ขยับเลยครับนี่ตัวใหม่ซื้อมาครับ ตัวละ330ทั้งหมด660 บาทครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นหมื่นกว่าครับ เนี่ยต่อจากแร็คตัวนี้ครับ เนี่ย ต่อจากแร็คเห็นไหมครับออกมาจากแร็คมันเป็นแร็คไฟฟ้าครับเพื่อนๆ เนี่ย แร็คตัวนี้เป็นแร็คไฟฟ้านะครับผม เรียบร้อยครับหนึ่งอันเดี๋ยวรอใส่ครับนี่ครับผมนั่นแหละครับแร็คไฟฟ้า ออกมาแล้วครับนะ มันจะเป็นฟันที่พวงมาลัยเราหมุนหมุนนะครับเป็นเฟือง นี่ครับผม นี่อันนี้ฝั่งขวาครับบูทปีกนกครับตัวใหม่ตัวเก่าออกไปแล้ว
แบบตันกับแบบนี้ไหนดีกว่าหมานว่า
แบบตันไม่ดี มันไม่ดิ้น
ใช่ถูก ผมเคยใช้แล้วทีแรกนึกว่ามันจะทนเหมือนเดิม เนี่ยตัวนี้เลยดีแล้วนี่ บูทปีกนกตัวนี้มันดิ้นได้
มันไม่ได้ง่ายตัว
นะ
ช่วยระบายความร้อนด้วยนะ
พอดีมั้งเนาะพี่หมานนอนนี่เนาะ ตัวนี้ปอกนี่นาสิพอดีใส่บ้างเนาะ ใส่ เฮ้ยพอดีเนาะ พอดี ตัวนั้นมันตัวไหนบ่ได้ อุตส่าห์เชื่อมเลยนะ ตัวนี้นะได้แต่เวลาตีออกนะมันบ่ได้ไงมันใหญ่กว่าไงมันบ่หลมหู้นี่ นั่นละ โอเค นี่ครับผมเรียบร้อยแล้วครับผม ปีกนกเปลี่ยนบูทใหม่ครับ นี่ เห็นไหมครับผม เนี่ยเรียบร้อยครับตัวนี้ นี่จระบี อัดจระบีเข้าไปครับ ถ้าไม่ใส่แฟบมันจะติดมือครับเราต้องปั้น แฟบแล้วมันจะไม่ติดมือครับนี่เห็นไหมครับ นี่เวลาปั้นดีมากเลยครับเห็นไหมเข้าไปข้างในเห็นไหมครับจระบีอุดข้างในได้เลยอ๋อมันสองอันตรงนั้นมันตองสามอันนี้หมุนง่ายเนาะมันสี่ด้านเลย คือเข้าบล็อกเข้าเบิดนะ นี่ครับผมหมุนเข้าแล้วครับผม ไม้ตีกลองต่อจากแร็คพวงมาลัยครับ นี่ เราไม่ได้ช่วยนะครับผมแต่เราจะมาขัดขวางการทำงานนะ <laughs> แน่นบอ เสียงดังกรอบเลยวะ หมดแรง เพราะว่าเราไปเผลอๆเอาครับ เอา ปึ๊ก ลุ้นครับไม่ได้ทำอะไรแล้วลุ้นเฉยๆเรียบร้อยแน่นแล้วครับผมเพื่อนๆนี่คราวนี้เราเนี่ยแน่นปึ๊กเลยครับคราวนี้ สวมลงไป ฝั่งนี้เสร็จแล้วครับผมนี่ เรียบร้อยครับ คราวนี้ก็ไปฝั่งซ้าย เรียบร้อยครับผมนี่ใส่เรียบร้อยแล้ว ปีกนกเสร็จไปแล้วหนึ่ง นี่แต่ว่าไอตัวเนี่ย ลูกหมากปีกนกนี่ก็ เริ่มจะไปแล้วครับ ถ้ามันมีอาการมันเสียมันก็จะประมาณวิ่ง120พวงมาลัยเราจะสั่นครับ เนี่ยตัวนี้ที่หมุนอยู่เนี่ยฮะ ลูกหมากปีกนกเขาเรียกว่าฮะ ถ้าวิ่ง120มันจะสั่นตึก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 เลยพวงมาลัยเรานะเหมือนกับ มันบันพวงมาลัยเราเบาครับ นี่เดี๋ยวก็ได้เปลี่ยนอีกแล้วครับตัวนี้ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับที่ตัวเปลี่ยนก็นี่คือไม้ตีกลอง2ตัว ฝั่งขวาฝั่งซ้ายต่อจากแร็คนะครับเนี่ย นี่ ไอตัวนี้ก็ ต่อเข้า ตรงล้อครับเสียข้างหนึ่งตีงเลยเอาเบิ้งนะเห็นบอนะของป๋าอ้วนแห้งนักกว่านี่ ของป๋าอ้วนนี่สิกระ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 เลยเอาตั้งไว้มันสิแวบลงเลยของใหม่นี่มันสิบ่มีปัญหาอย่างเลยได้ของใหม่มันโยกบ่ได้แทบบ่ได้นะคันคอบ่แข็งอย่างนี้ตัวนี้เสียนั่นแหละนะเห็นไหม
ตัวนี้เสียอยู่ตัวนี้
เสียเบิดแหละแต่ว่าได้ข้างเดียวอันนี้มันอยู่ฝั่งคุณ เปลี่ยนแค่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาบ่ได้เปลี่ยน
แต่ว่าของใหม่มันก็ โยกได้อยู่นี่แหละ
นะครับปิดรายการเสร็จสิ้นฝั่งนี้ ไอเราลุ้นอย่างเดียวครับ
ต้องตีต้องให้ตัวนึงล็อกเลยล็อกข้างบน แล้วก็อัดดันขึ้น
นะตรงนี้คอพอดี
ไม่ลูกพี่แล้วตัวนั้นเจ้าใส่ได้อยู่บ่พะแล้วนะ อันข้างในนะบนเอาออกนะมันสีบ่ใส่หญ้าบ่ใส่รอบแล้ว
ไอ้ มันต้องไอ้นี่
โอเคครับเพื่อนๆมือดำหมดเลยครับ ตอนนี้เสร็จแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วครับล้อลงเรียบร้อย นี่ครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็จะไปเหลือแต่ตั้งศูนย์ครับ นี่ ตั้งศูนย์ใหม่ ฝั่งนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ล้อหมุนเรียบร้อย ก็รอตั้งศูนย์ครับโอเคครับเพื่อนๆครับ ก็ไว้จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณมากครับผมเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับมือดำหมดครับ